กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเราสตาร์คาร์รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์วันนี้ผมพามาดูอีกรุ่นหนึ่งครับ ในบรรดาอีโคคาร์เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมและยอดฮิตเลย กับเจ้า Nissan March 1.2e ปี 2019 นะครับ คันนี้มาในราคาที่ถูกสุดๆเลยนะครับ กับราคาแค่ 329,000 บาทเท่านั้นนะครับ และมาจากคลิปนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงแค่ท่านแคปไปฟรีทุกค่าใช้จ่ายฟรีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับฟรีทุกค่าจัดนะครับฟรีทุกค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีประกันภัยรถยนต์แล้วก็ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวภายในเครื่องยนต์นะครับพวกฟรีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยนะครับโฉมด้านหน้านะครับหน้าตามาอย่างนี้นะครับสวยๆใสๆนะครับริ้วรอยแทบไม่ได้มีนะครับก็คือมันปีค่อนข้างใหม่ใหม่มันค่อนข้างน้อย สภาพมาไฟ multi-reflector นะครับหลอดฮาโลเจนโคมสวยๆเลยนะครับไม่มีเหลืองแตกร้าวนะครับผมแล้วก็นี่มีมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วครับ สวยเลยแล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับนี่มีคิ้วโครเมียมให้ด้วยนะครับ ตกแต่งมานะครับ ดูสวยงามดีนะครับ และหน้าตาก็ยังคงความน่ารักสำหรับ Nissan March อยู่นะครับผมในชมก็อาจจะเป็นโครเมียมขีดเป็นเส้นยาวนะครับอ่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันหน่อยนะครับ เจ้าคันนี้นะครับแน่นอนนะครับเป็นตัวเริ่มนะครับเกียร์ออโต้นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับล็อกกระทะนะครับขอบ 14 นิ้วนะครับผมที่แน่นอนนะครับรถมือ2ก็มีบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติมีรอยอะไรยังไงเราก็ชี้ให้ดูนะครับแต่ว่าในส่วนของล้อกระทะข้างในมันไม่เป็นรอยแน่นอนครับตัวนี้เป็นฝาครอบกันรอยนะครับผมมา แล้วก็ในส่วนของสภาพด้านข้างนะครับดูกันได้เลยว่าสภาพมาค่อนข้างดีนะครับผมเนียนๆเลยสวยนะครับสีดำถ้ามันเป็นรอยขนแมวมันมีรอยขีดข่วนหรือร่องรอยลักยิ้มเนี่ยมันจะเห็นชัดแต่ตัวนี้นี่คือไม่มีเลย นะครับมา ในส่วนของสภาพด้านในนะครับกับเจ้าคันนี้คอนโซลมาค่อนข้างสวยนะครับใหม่กริปเลยนี่นะครับร่องรอยที่พวงมาลัยไม่มีนะครับผมตามอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับปีใหม่สภาพสวยเป็นเรื่องปกติแล้วก็นี่นะครับมาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะครับร่องรอยการยับนี่คือไม่มีเลยนะครับฝั่งนี้สวยงามมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเจ้าคันนี้เนี่ยครับเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับนี่ลำดับเจ้าของรถยนต์แค่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมนี่สภาพสวยนี่คือไม่แปลกเลยนะครับแล้วก็มา ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันหน่อย โอ้แกะไม่ไหวนะครับเนี่ยมันแน่นยิงเลยไม่มีแรงแกะนะครับ <coughs> โอ้โห นี่นะครับดูได้เลยว่าเม็ดอาร์คก็เรียงตัวกันสวยงามนะครับผมและซีลยางอะไรต่างก็คือยังแน่นอยู่เลย นะครับนี่ตรงนี้เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับจะให้ดูด้านข้างด้วย นี่นะครับโอ้โห นี่นะครับอ่ะ ดูกันเลยนะครับว่ามันก็ยังเรียงตัวกันสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของซอกในนะครับก็คือเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืนนะครับผมอ่ะ 100% ไปเลยนะครับเพราะคันนี้มาสภาพดีจริงๆแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ การนั่งโดยสารด้านหลังนะครับก็อ่ะ มีเหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะดูแคบแต่ก็ยังใช้งานได้นะครับ ไม่ได้อึดอัดอะไรมากนะครับ ตรงนี้ยังพอนั่งได้อยู่นั่งสบายบ้างนะครับ นี่นะครับนี่ดูได้เลยว่าสภาพค่อนข้างโอเคนะครับ เหมือนไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเม็ดอาร์ครอบคันอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเปิดให้ดูแค่ฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดให้ดูทุกฝั่งเนี่ยมันก็จะกินเวลานะครับ เวลาคลิปค่อนข้างน้อย ก็นี่จะเปิดให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากเห็นตัวจริงก็สามารถมาที่ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วสามแยกวัดเบาะทองนะครับผมในส่วนของเจ้าคันนี้เนี่ยด้านหลังเป็นยังไงนะครับ หลายๆคนก็คงจะงงนะครับ ว่านี่คืออะไรมันคือแผ่นบังของนะครับ นี่ก็คือเวลานั้นเนี่ยเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับผมเวลาเราปิดในส่วนของฝาโปร่งลงมา มันก็จะบังหมดมิดเลยนะครับ ของเราเก็บอะไรไว้ไม่มีทางเห็นได้เลย แต่เจ้าตัวนี้นี่ก็ไม่ได้มีหน้าที่แค่นั้น สามารถวางของพวกเอกสารอะไรตรงนี้ไว้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกตุ๊กตาไม่แนะนำนะครับ มันบังทัศนวิสัยการมองเห็นด้านหลังนะครับผม แต่ก็มีมาให้ครบๆนะครับสำหรับรถมือสองปกติอันนี้เนี่ยชอบหายนะครับ แล้วก็มา ให้ดูในส่วนของการเก็บของแล้ว แล้วก็นี่ในส่วนของอะไหล่นะครับ ก็คือประแจแม่แรงเนี่ยอยู่ครบนะครับล้ออะไหล่ก็ยังมีมาให้นะครับ แล้วก็สภาพนะครับอ่างเนี่ยคือมาดีจริงๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนมาอย่างแน่นอนนะครับผม นี่ครับแล้วก็สภาพตรงนี้นะครับ ดูได้เลย นี่นะครับผม ไม่มีร่องรอยล้วงแคะแกะเกานะครับ แล้วก็ในส่วนของการพับเบาะนะครับคันนี้นะครับ ตัวเริ่มในส่วนของเกียร์ออโต้ก็จริง แต่ว่ามีในส่วนของการพับเบาะให้ด้วยนะครับนี่ ดูได้เลยนะครับ ผม 60-40 นะครับ ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับกับ Nissan March นะครับผม อ่ะ นี่นะครับ ก็ราคาคุ้มค่าตัวเล็กกระทัดรัดอเนกประสงค์ขนาดนี้นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้ดูกันหน่อย เต็มๆนะครับ สภาพรอบคันนะครับ ดูได้เลยว่าร่องรอยขีดข่วนนะครับ แทบไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยตรงนี้นะครับ ขัดสีให้ไปเนี่ยรับรองสวยใสใหม่จริงแน่นอน แล้วก็มา พาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆโตๆนะครับ ผมจับง่ายๆถนัดมือนะครับ มาพร้อมกับนี่นะครับเครื่องเสียงเป็น CD วิทยุ MP3 นะครับผมมาพร้อมกับช่องเสียบ USB แล้วก็ AUX นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ระบบปรับอากาศเป็นแบบปรับมือนะครับ ผมเรียงมา 3 ตุ่มปรับง่ายๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT Xtronic นะครับที่มีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับครบครันเลย แล้วก็ในส่วนของกระจกเนี่ยก็เป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นก้าน ครบครันจริงๆนะครับ เจ้าตัวนี้แล้วก็เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 33,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ กับรถปี 2019 ไมล์ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ ไมล์น้อยมากๆ ตกปีแล้วไม่ถึงหมื่นเลย โอเคครับ มาตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับกับเลขไมล์นะฮะแล้วก็ในส่วนของออปชันก็มาดูในส่วนของเครื่องเป็นอย่างสุดท้ายกันหน่อยนะครับ ก็มาเครื่องยนต์ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ สภาพเป็นไงก็ให้ดูกันเลยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,200 ซีซี 3 สูบ 2 วาล์วนะครับ ผมเป็นเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังอยู่ที่ 79 แรงม้านะครับกับเจ้า Nissan March นะครับก็เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับแน่นอนแรงต้นนะครับ ส่วนปลายก็จะแผ่วหน่อย แต่ว่าการขับขี่นะครับ เน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าขับขี่ต่างจังหวัดนะครับถ้าค่อยๆไป มันก็จะประหยัดน้ำมันค่อนข้างมากนะครับผมแล้วก็สภาพมีอะไรบ้างดูหน่อย นะครับนี่คานหน้านะครับไม่มีร่องรอยการ แตกหักนะครับ หรือร่องรอยดุ้งหรือว่าบิ่นแม้แต่นิดเดียวเลยมาสภาพค่าโอเคเลย แล้วก็นี่ในส่วนของเบ้าโช้คนะครับซีลนะครับ เดิมๆนะครับ ผมไม่มีร่องรอยการชนมานะครับ ผมมาค่อนข้างสภาพโอเคเลยนะครับ ดูได้เลยนะครับซีลเดิมๆนะครับ มาฝั่งนี้ ในส่วนของนี่นะครับแผ่นเพจเลขเครื่องซีลนะครับนี่ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับเม็ดอาร์คก็ยังเรียงตัวกันสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยการชนมา แล้วก็มา ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ดูได้เลย เจ้าคันนี้นะฝากระโปรงมาเดิมๆนะครับรอยน็อตไม่มีขยับนะครับ แล้วก็นี่ดูได้เลยนะครับ สภาพค่อนข้างโอเคเลยครับ ไล่ไปนะครับ นี่ติ๊กเกอร์มอกนะครับ อะไรต่างๆก็ยังอยู่กันครบๆนะครับ นี่โอ้โหคือสภาพนี้มาอย่างนี้นะครับ ถึงแม้จะไม่มีชนเราก็ยังจะให้ในส่วนของรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับ ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับ พร้อมกับการรับประกันอีกกว่า 179 รายการไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือออกไปอุ่นใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าในส่วนของฟรีทุกค่าใช้จ่ายเนี่ยมีฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ไปด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับกับรถราคานี้นะครับ Nissan March 1.2e ปี 2019 นะครับมาในราคา 329,000 บาทนะครับผมแล้วมาจากคลิปนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไป ถ้าใครกำลังหาอยู่แคปไปได้เลยนะครับ มาให้ขนาดนี้คุ้มค่าขนาดนี้ ถ้าต้องการรถปีใหม่สภาพสวยก็มองเจ้าคันนี้ได้เลย แล้วก็มาให้คุ้มค่าขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่รีบเนี่ยช้าหมดอดแน่นอนนะครับ ก็ถ้าสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 097-182-8943 นะครับ หรือจะเป็น Line แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ผมสามารถส่งรูปที่แคปเนี่ยให้แอดมินเราได้เลย เรามีแอดมินพร้อมตอบอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ชอบเจ้าคันนี้มีคำถามสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมได้นะครับผมแล้วก็ถ้าหากมีคำถามอะไรตรงไหนสงสัยนะครับ ก็สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่รถใหม่ๆที่เอามาอัปเดตสต็อกอัปเดตสภาพกันอีกเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมนะครับสตาร์คาร์รถมือ2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ